เมื่อกี้ครูเอกสอนเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ครูเอกสอนใช่ไหม
ใช่ ฮะ
จะจับมือเธอเบาๆสักครั้งฉันยังห้ามใจ ไม่อยากจะให้ใครเขามองไม่ดี แต่เธอทำไมไม่แค่หัวใจผู้ชายคนนี้ เหมือนอยากจะไม่มีฉันในสายตา เขาสนิทขนาดไหนเธอถึงต้องเอาใจ อะไรนักหนา หรือตลอดเวลาเธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร หา เห็นหรือเปล่า เห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรหา เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
โอ้แสดงว่ามีปัญหาตรงนี้เลยหรือเธอจะลืมว่าเรา ลองร้องสิ
หรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
มันประโยคมันต่อกันยังไงเนี่ยครูก้องเนี่ยครูโรจน์ยังงงๆอยู่ว่าทำไมทั้งสองคนเลยมีปัญหาตรงนี้ เหมือนเหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆ ยังไงนะครับ
ตรงนี้เขาไม่ได้หายใจ มันเดินช้าๆหรือเธอจะลืม
ฉันลืม
เออ
ช้าเขาเขาละเขาลากตรงนี้ยาวไป
หรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
เดี๋ยวเราสองประโยคติดกันนี้ งั้นเธอกำลัง
ต่อ
เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
อีกทีหนึ่ง
เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
เออถ้าจะตั้งใจอย่างนี้มันอาจจะไม่เป็นแบบเมื่อกี้นี่ก็ได้เมื่อกี้นี่มัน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 เร็วมากนะต้องต้อง รถมันมันแทบไม่มีเวลาแก้ตัวเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันมันจะมันจะมันจะพลาดแล้วแล้วพลาดเลยอ่ะ เออ ต่อหน้าใช้ต่อเอออย่าไปกระแทกมาก
ครับ ครับ
นะคำว่าต่อสองต่อเนี่ยตรงนี้เออ มีบางมีบางที่ตอนที่มันยังเพี้ยนๆอยู่หน่อยหนึ่ง
ครับ
นะมันมันยังเพี้ยนๆอยู่หน่อยหนึ่ง ไปเร็วเหลือเกินจนเราจับไม่ติดว่าไอ้ตรงไหนมันเพี้ยนอยู่มันไม่เขียนไม่ทันจะเขียนนะแต่มันเหมือนยังเมโลดี้มันยังไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนแต่แต่ดีขึ้น
ครับ
นี่คำเธอระวังดีๆนิดหนึ่งงั้นหลงหลงเหลืออยู่แค่เล็กๆน้อยๆเช่นคำว่ารักพูดสิครับ
รัก รัก
yes
รัก
รักนะฮะแล้วก็จับมือเธอเบาๆพูดดิ
รัก
จะจับมือเธอ
โนโนพูดพูดพูด
จะจับมือเธอเบา
ใส่ไมค์ด้วย
จะจับมือเธอเบา
กลับไปครับ
บูบู บูบู
ๆจับมือเธอเบาๆสักครั้ง
พูดพูด พูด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 
ฉันยังห้ามใจ
พูดเอาพูดเอาไม่ร้อง
ๆจะจับมือเธอเบาๆสักครั้งฉันยังห้ามใจ
แล้วก็
ไม่ไม่มีใคร ไม่อยากไม่อยากจะให้ใคร
พอมันไม่มีทำนองก็เลยจะยาก
ไม่อยากจะให้ใครเขามองไม่ดีแต่เธอทำไม
อ่า
แต่เธอทำไมไม่แคร์ผู้ชายคนนี้
ไม่แคร์
อืม
ทำอย่างก็ไม่มีฉันในสายตา
อืมอันเนี้ยอันเนี้ย พี่บีมต้อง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 ลองพูดออกมาให้ชัดๆแบบนี้ให้ได้ก่อน
ครับ
แต่พอไม่มีทำนองพวกมันเหมือนกับว่าเราจะจำอะไรไม่ได้ รู้สึกงั้นป่ะฮะ
ครับ
เออลองดูสินี่อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้บีมได้มีสติในเรื่องของการใช้คำให้มันชัดเจนขึ้นมาอีกอันหนึ่ง นะฮะ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆครูอยากได้คำคมๆแต่ครูก้องคุยเรียบร้อย
ฮะ
ได้ครับ
แล้วนะฮะอือฮึอีกทีหนึ่งพี่บีม
ระวังระวังกรูฟด้วย ใช่ไหมครับ
อืม
มันเขาเน้นทุกคำเกินไปป่ะผมว่าไม่
แค่คำมันไม่ต่อเนื่องฮะ คำมันไม่ดูต่อเนื่องกัน
เฮ้อออกมางี้
เนี่ยคำว่าต่อหน้ามันถึงได้แบบนั่นมาก
เฮ้อลม ใช่ครับท้อคือห่วงบางทีอาจจะเป็นลมเยอะไปนิดนึงครับ
อยากได้คำคมๆมากกว่านี้อีกหน่อยเอาน่ะลองดู
อ่า
หนึ่งนาทีทองอ่ะ
จะจับมือเธอเบาๆสักครั้งฉันยังห้ามใจ ไม่อยากจะให้ใครเขามองไม่ดี แต่เธอทำไมไม่แค่หัวใจผู้ชายคนนี้ เหมือนอย่างก็ไม่มีฉันในสายตา เขาสนิทขนาดไหนเธอถึงต้องรู้ใจ อะไรนักหนา หรือตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรหา เห็นหรือเปล่า เห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำนั้นได้อย่างไรหา เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
ทีนี้พอมันอยู่ในเพลงปุ๊บเนี่ยเอาไม่อยู่เลยทั้งสองคนเลยตรงเนี้ย ทั้งสองคนเนี่ยเอาไม่อยู่นะไปแก้ไขมาครับก็มีเพี้ยนตัวคำว่าแต่เธอทำไมไม่แคร์หัวใจผู้ชายคนนี้ทำอย่างทำอย่างกับไม่มีฉันในสายตาคือมันไม่อยู่ในสเกลที่มันควรจะเป็นท่องอีกครับท่องจนขึ้นใจให้ได้ท่องจนกระทั่งขึ้นใจให้ได้ ฝันเห็นเป็นเพลงนี้เลยล่ะหนึ่งนาทีเป็นเพลงนี้เลยล่ะหนึ่งนาทีเป็นเพลงนี้อย่างเดียวเลยเป็นเพลงอื่นไม่ได้ท่องท่องอีกครับมันยังไม่เข้าใจมันยังไม่ขึ้นมันยังไม่ขึ้นเข้าไปในหัวในสายเลือดเลย ยัดมันลงไปอีกยัดลงไปอีกครับ ก็เป็นที่เดิมๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้เธอเป็นห่วงเรื่องคำว่าฮะมันจะมาเธอข้างหน้าข้างหน้าเลยเพี้ยนไปหมดเลย นะ เอาอีกครับเอาอีกได้อีกได้มากกว่านี้อีกครับไปลองดูครับ เพลงต่อไป